สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC ตอนนี้ยังอยู่บ้าน อยู่ศรีเกษอยู่ครับพี่น้องครับ อำเภอศรีสไลอยู่ เล่นบ่ได้ครับพี่น้องครับนี่ บ่รู้จักว่าเพิ่นตกลงกันว่าไง บางคนก็ว่ายกเลิก ถ้ายกเลิกแล้วก็พร้อมที่สิเดินทางแล้วครับพี่น้อง ส่วนเหล็กโครงเหล็กลงเลยดิพี่น้อง ลงแล้วคันหนึ่งน่ะ กองไว้นี่ ฝนมาพาที่เห็นไหม
เพิ่นสิพาไปกู้
ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาจังได๋ไปในจานนี่
ถามผมอยู่นึงว่าจะไปพักอยู่รัตนะ มันทางผ่านว่าผมบอกผ่าน
มันผ่านแต่ว่ามันเหลือ 200 กิโลหมดเนี่ย
โอ้ มันเหลือหลาย
ตี 3 มันสิบ่ได้นอน
มันเหลือหลาย มันเหลือหลาย ซ้ำมาพักนี่
เอาละ ไปพุ้นละ
ไปพุ้นบ่งาน
ไปหน้าเราล่ะ เดี๋ยวหน่อยเลยจะได้นอนแล้วได้รถแอร์ดอก
ไปงานเลย ตื่นมาก็ได้อยู่หน้างานเลย มันค่อยบ่เมื่อย
อาจารย์ไปกันวัด นอนวัดหลวงปู่
โอเค
ก็สิไปนอนหลวงปู่สุข
นอนศาลา
หลวงปู่สุขบ่
แม่น
ไป ไป
เออ
ไปเลย ไปเลย
ปักหมุดไปเลยเด้อ
ไปเลย ไปเลย หลวงปู่สุขเลย
โชเฟอร์ไม่ได้นอน
ไปวัดหลวงปู่สุขเลย
ไปวัดหลวงปู่ลูก
นี่นะ ใครเนี่ย สุดยอดเลย
เอาเนี่ย เขาไปหม่องเดียวกันเบิดนั่นล่ะ
บ่ แต่ว่ารถคอนวอยนั่น คันเพิ่นนั่นเพิ่นเข้างานแล้ว เพราะว่าประสานไฟฟ้าไว้แล้ว ซุมเพิ่นนอนทั้งรถน่ะ
ผู้เพิ่นอยาก
สนามเก่าเห็นไหม
ผู้เพิ่นอยากไปก็เพิ่นไปเห็นบ่
สนามหนองหัวแรดน่ะ สนามที่เฮาเล่นมื้อนั้น ที่หลัง ที่หันหลังเข้าไปใส่กอไผ่ใหญ่นั่น เป็นซองเฮียนนั่นน่ะ
สำบาย
ไปหลวงปู่สุขเห็นดีนะอยู่
เป็นหยังล่ะ บ่แม่นเฮาขี่เฮา
ข้ามตลาดนั่นน่ะ
ฮะ
ซองเก่าหั่นน่ะ
โอ้
หยังมันเฮ็ดหยัง
สี่แยก สิสร้างสิออกมาเส้นจักราชแหม มันจะเป็นสี่แยกไฟแดงอะน่ะ แต่ว่างานแท้ๆ เจ้าภาพคือวัดหลวงปู่พี่ รถวัดหลวงปู่ แต่ว่าหลวงปู่น่ะบ่มีหม่องลง เพิ่นเลยไปจัดอยู่ในอำเภอ เพราะมันเป็นชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาเจ้าจัด
อ๋อ
จัดซอยกันนะ แต่ว่าในนามหลวงปู่จังซี่ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านเพิ่นจัด
บ้านหนองหัวแรดบ่
ครับ สนามหนองหัวแรดชื่ออะไรวะ ที่เขาเดินทางมาจากกรุงเทพฯ ติเกียง
ไม่ไปฮอดจื่อได้แล้ว แต่ว่าตัวนี้จื่อว่าไหนเนี่ย
กอไผ่ใหญ่ๆ นั่นน่ะ
กอไผ่ใหญ่แล้วมันสิเป็นซองเฮียนเขาเจ้าอยู่หลัง ซุมหนึ่งเขาไปอยู่หลังนั่นเขาเจ้านั่นน่ะ
เออ เออ
ห้องน้ำอยู่ทางข้าง
ห้องน้ำอยู่ด้านข้าง ข้างก็แม่น หลังก็แม่น
เออ
ที่กว้าง ที่มอง
ไป นั่นละ โอเค
ห้องน้ำ น้ำดีโพด ที่เขาเจ้าเก็บค่าอาบน้ำไป
ที่ข่อยกับอุ้งอิงไปไหว้หลวงปู่มื้อแรกน่ะ
20 บาท
เจ้าจื่อได้ไปเหตุการณ์มันนี่ คือว่าคือบ่เอิ้นแน่นไหม
เออ เออ ให้เฮาไปพักวัดหลวงปู่สุขดีแล้ว เพิ่นสิไปเอาของดีนำ
ของดี ของดีเสียรักษาของบ่ได้ เต่าตนไปตนมาเลย ไปอาลาดติ
ไปอาลาดเลย เอาใหม่ ขอใหม่ก็ได้ รถบัสเฮาสิขึ้นได้บ่ เอาข้อสำคัญ
มันบ่ได้มื่นเด้
ขึ้นทางพุ้นบ่
เอ้ย ก็ขึ้นพุ้นแล้ว
เออ ว่าแต่แล่นผ่านนี่เลยเนาะ
บ่มื่นเด้
เป็นดินทรายผสมดินเหนียว
ว่าตั้งแต่ไปนี่ได้เนาะ
แม่น นี่กับเลี้ยวนี่ นี่เลี้ยวนี่เลี้ยวบ่นี่
เจ้ากำลังสิโยกนี่ รถคันนี้โชเฟอร์บ่มีเด้นี่
ฮะ ไปแล้วอยู่ไสล่ะล่ะ
เปียง
บ่รู้คือกันครับ เพิ่นบอกว่าเรียกยูทูบเบอร์มาหาหน่อย เพราะเสียงแข็งมากเลย
คือบ่บอกเพิ่นมาโลด
<laughs>
เรียกยูทูบเบอร์มาหน่อยวะนะ เรียกกรรมการ
เรียกไปทำไม
ลูกๆแดนเซอร์ว่า เรียกยูทูบเบอร์มาหน่อย เรียกไป
อ๋อ อยาก
เพิ่นสิจ่ายเงินบ่ มันบ่ได้ตีติอ้ายแล่น
บ่แม่น บ่แม่น เพิ่นก็สิเว้าจังซั่นจังซี่ ใส่ยูทูบกระจายออกไปน่ะ กระจายข่าว
หรือว่าเพิ่นสิแจ้งงานเพิ่น
แจ้งงานกระจายข่าวไปนะ
ครับ ครับผม
ไปแม่อ้าย มาเฮา เขาเอามา
เอายูทูบเบอร์มาแล้ว มา
นั่นละ เอาเคียงนำเจ้าแม่มาแม่
เฮียพี่ มาเฮ็ดข่าวให้เจ้าบ้านได้นี่
ป้าไปบ่ต้องเอิ้นเล่า บ่ต้องเอิ้นเล่า
กระแสกำลังร้อน ฟังการแถลงข่าวจากเจ้าภาพพี่น้อง
ในเมื่อกระแสเรียกร้องเป็นอย่างนี้ สถานการณ์เป็นอย่างนี้
ครับ
คณะเจ้าภาพเนี่ยเมื่อก่อนนะ ผมรับผิดชอบแค่สามคน
ครับ
จ้างสาวน้อยมาเนี่ย แต่ตอนเนี้ยก็เลยหารือ อยากจะหารือพี่น้องว่าในส่วนที่มันขาดทุน
ครับ
สมมติว่าเล่นวันนี้ถ้ามีการขาดทุน อยากจะหารือพี่น้องคณะญาติพี่น้องผมเนี่ยว่า รับผิดชอบร่วมกันไหม ถ้าพี่น้องร่วมกันก็จะให้เล่นเลย ผมจะโทรไปคุยกับบอส
ครับ
ครับ พี่น้องว่ายังไง ถ้ามันขาด ในส่วนที่มันขาดว่า 200,000 หารกันอย่างเงี้ย ว่ายังไง
คุยกันมันบ่กล้าแล้ว
เดี๋ยวรอเจ้าภาพคุยกันอีก
กำลังคุยกันว่าเห็นใจนะ เห็นใจ FC เห็นใจพี่น้องแฟนคลับที่มาหลายๆคนเห็นใจนะ บอสตอนนี้กำลังหารืออยู่
คุยกันอยู่เนี่ย กำลังคุยกัน
นะครับ กำลังหารือว่าสนามนี่คือน้ำไม่ขังแล้วล่ะ เป็นดิน น้ำไม่ขังแล้วล่ะ
ครับ
ก็อยากจะหารือพี่น้องว่าคณะญาติผมเจ็ดแปดคนเนี่ย ถ้าในส่วนที่มันขาดทุน ถ้าเก็บแล้วมันขาดทุนเนี่ย แสน 200,000 เนี่ย เรามาเฉลี่ย โอเคไหม
สู้บ่วะ
เราจะสู้ไหมเจ้าภาพ
เอาต่อหน้าพี่น้องทั่วโลกช่องใหญ่ครับ
นะ
ช่องใหญ่
ถ้าเจ้าภาพ
มีช่องใหญ่ด้วยนะครับ สาวน้อย
ช่องใหญ่ ถ้าเจ้าภาพสู้ ช่องทุกช่องต้องไลฟ์มาก แฟนจะมาอุดหนุนนะ จะมาร่วมนะ ให้ขาดทุนน้อยที่สุดนะ
ครับ
ไลฟ์ช่วยผมนะ ลงทุกช่องเลยนะ ไลฟ์ช่วยเจ้าภาพนะ ถ้าจะให้เล่นตรงนี้ ถ้าเจ้าภาพจะสู้ให้
บ่เห็นใจ
เห็นใจ เห็นใจแฟนคลับ
มาแม่ค่ะ
รอคอยมาเป็นปีนะครับ กว่าจะได้เล่นเนี่ย
บางคนก็กลับไปแล้ว
แม่นกลับไปแล้วก็มี
กลับไปแล้วก็มี
ลงทุกช่องนะ ถ้าหากยูทูบเบอร์ว่าจะลงช่วยทุกช่องสุดความสามารถ เจ้าภาพคุย ว่าจังไหนเจ้าภาพ
เป็นตาทันงานบ่ จะตั้งฮ้าน
เป็นตาตั้งฮ้านบ่
คันตั้งขึ้นมันสิเป็นอีกแนวหนึ่งเด้ อันนี้ด้วยเหตุผลหมอลำ
ด้วยเหตุผลหมอลำ
คันตั้งฮ้านขึ้นมันก็สิมีค่าใช้จ่าย
ครับ
ที่นี่
ต้องยอมรับอยู่แล้วแหละ ถ้าให้ตั้งต้องยอมรับอยู่แล้ว
คุยใส่หน้า คุยใส่หน้า
ถ้าตั้งแล้วนี่มีค่าใช้จ่ายแน่นอน ครับ ถามเจ้าภาพว่า เจ้าภาพว่า
ฝนตก
ถ้าขาดทุนเนี่ยเราพร้อมที่จะช่วยกันไหม ในคณะญาติเนี่ยถ้าช่วยก็จะให้ตั้ง ถ้าไม่เสี่ยงก็ไม่เป็นไร ยกเลิกแล้ว คุยกับพ่อบอสโจแล้ว
เพราะว่าทีมงานต้องเตรียมจะ
ก็เตรียม
แต่ก็ขอบคุณเจ้าภาพทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณ
คือ
ความแพงเลย
สาวน้อยเนี่ยผมชอบ ครับ ที่ไม่มีอุ๋งอิ๋งมา ผมชอบฟันธงว่าผมจะจ้างสาวน้อย ครับ ไปจ้างข้ามปีเลยนะ กว่าจะได้สาวน้อย
นี่ตั้งแต่พี่น้อง
นี่แหละ ถ้า
ว่าสิได้เล่นบ่ สิได้
ถ้าเจ้าภาพว่าเราเก็บบัตรได้เท่าไหร่ก็ช่าง จะขาดทุนได้กำไร เจ้าภาพเราหารกันช่วยกัน
เอา
ถ้าเจ้าภาพ
วันนี้ขึ้นอยู่กับเจ้าภาพด้วย วันนี้ผมจะได้สั่งลูกน้อง
มันจะเล่นกี่โมงกี่อะไรก็แล้วแต่
แล้วแต่
ก็
แต่ผมก็จะลงไม่
แล้วก็เล่นต่อ
ครับ
ครับ มันจะเล่น 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็ช่างแล้วแต่เวลาทำเสร็จ
ครับ
ว่าจะได้เข้า ไม่เป็นไร เราคุยตรงนี้ให้ยูทูบเบอร์เขาฟังเลย โอเคไหม
เดี๋ยวคุยต่อหน้าบอสเลยก็ได้เนี่ย บอสก็จะไลฟ์ให้เลย
คุยเลย
คุยกันเลย
สมมติว่ามันขาดทุน 150,000 หรือ 200,000 เราก็หารกัน
แฟนคลับเพิ่นเบิ่งในโทรศัพท์
โอเคใช่ไหม
โอ้ ผมอะโอเค
ลุงเนว่าไง
ไปถาม
เอาคุย คุย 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 คุย
ไป
ฮัลโหลครับ มันกะตก มันกะเซาแล้ว แต่มันกะจังได๋อยู่นี่ล่ะ แต่ว่าสนามนี่มันกะน้ำลดไปแล้วครับ กำลังหารือพี่น้องอยู่ว่าสิตั้งต่อหรือจังได๋นี่แหละครับ
ปึ๊บปั๊บผมก็จะระดมคนตั้งฮ้าน ก็บ่ทันได้รับรองว่ามันสิเสร็จจักทุ่ม
ครับ ครับ แม่น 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 เพราะมันเลยเวลาละ ครับ ฮัลโหล ผมคุยกับใครเนาะครับ
แม่นครับ เดี๋ยวเขาตั้งฮ้านขึ้นแล้ว
อ๋อ สหกำลังคุยกัน ผมคุยครับ
ฟ้าเหลี่ยมฟ้าหยังมาอีก มันสิเป็นจังได๋อีก
กำลังคุยกับเจ้าภาพครับว่าสิเอาจั่งใดดี
นั่นพอหยุดว่าแหละครับ ก็คือพวกผมจังใดก็ได้เด้
จังใดก็ได้ แต่พ่อเด้
ก็เห็นใจ เห็นใจนะครับ ทั้งสองฝ่าย ถ้าเจ้าภาพในส่วนที่เป็นญาติจะสู้ ก็จะให้ตั้ง จะขาดทุนก็พร้อมรับ อย่างนี้นะ ผมก็คุยกับพี่น้องก่อน นี่นะ ไปคุยกัน ถ้าผมเจ้าภาพบอกว่า โอ้ สู้ ยอม ทุกช่องขอความร่วมมือไลฟ์ให้ผมว่าเจ้าภาพอย่างนี้นะ ต้องมาช่วยกันนะ ต้องมาช่วยเจ้าภาพนะ
โอ้ อันนี้เราช่วยอยู่แล้ว เพราะว่าเรามี ครับ วันนี้
ช่วยอยู่แล้วครับ
มีศิลปินรับเชิญด้วย
ครับ ครับ ศิลปินรับเชิญอยู่
แต่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับนี่
ครับ
ต้องรอครับ
รถจะออกก่อนเด้
ครับ มันอาจจะไม่เต็มที่ ไม่เป็นไร เจ้าภาพรับได้
แจ้งทีมงานก่อน
แจ้งทีมงานรอก่อน รถเขาพร้อมที่
ก็อยากจะให้พี่น้องได้ดูนะครับ
นั่นน่ะ สิออกไปสองคันละเด้
เดี๋ยวบอกเขาแล้ว
รอก่อน รอก่อน
เอา เดี๋ยวเจ้าภาพเพิ่นปรึกษากันก่อนครับพี่น้องครับ
ครับ
เอา เดี๋ยวขอหยุดคลิปไปส่ำนี้ก่อน ให้เพิ่นปรึกษากันก่อนว่าเพิ่นสิจั่งใดแบบใด
เอาเท่านี้รอให้เจ้าภาพปรึกษาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิตกลงกันว่าจั่งใด แต่สำหรับคลิปนี้สิอยู่ได้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ครับ ถ้าทางเจ้าภาพเพิ่นตกลงว่าเล่นก็สิได้เล่นครับพี่น้องครับ มื้อนี้ เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังปรึกษาหารือกันกับทีมงานเจ้าภาพเพิ่นอยู่ครับพี่น้องครับ <coughs> พ้อกันคลิปหน้าครับ เพิ่นก็อยากเบิ่งอยู่นะ สรุปแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้เจ้าภาพบอกว่าเลื่อน เลื่อนแล้วครับพี่น้องครับ สรุปว่าเลื่อนนะพี่น้องเด้อ
จังงานนี่ จังงานนี่ก็สิใจเขา
แม่น ครับ แม่น แม่น
เอาที่มันได้ที่ว่า
เอาเทวดาให้เฮาเนาะ
เอา ถ้างั้นก็ยกเลิกนะ โอเค ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
เอาเป็นการเลื่อนครับพี่น้องครับ ยกเลิกครับ วันที่เท่าใด เดี๋ยววันที่ใด เดี๋ยวสิแจ้งอีกทีนึงครับพี่น้องครับ สุดยอด
สาวน้อยหายใจด้วยครับ ยอมรับครับ ยอมรับเจ้าภาพสุดยอดเลย
เห็นไหม เราคุยกันมันคุยมาแล้ว
เดี๋ยวผมจะลงให้แบบเจ้าภาพสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวผมจะลงให้
ขอบคุณ ต้องชื่นชมนะ ต้องชื่นชม
ชื่นชมครับ ผมจะชื่นชมเลยครับ
ครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
คาดหวังว่าโอกาสข้างหน้า โอกาสข้างหน้าเราจะมีโอกาสได้ร่วมงานกัน
จะจ้างมา
ครับ
อยากเบิ่งอะเนาะ ผมจ้างปีที่แล้ว ใช่ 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 ใช่
ค่ะ ปีบ้านอยากเบิ่งล่ะ อยากเบิ่งล่ะ
ไม่ได้แสดงก็ไม่เป็นไร ไลฟ์ให้ขอบคุณเจ้าภาพ ชื่นชมเจ้าภาพด้วยนะ
ในฐานะช่องใหญ่นะครับ อันนี้พวกผมยอมรับทุกท่านว่าใจสุดยอดเลยครับ ครับ ให้ใจจริงๆ ครับ
ครับ
ช่องใหญ่ยอมรับจริงๆ นะครับ ท่านขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ